สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอาทิตย์วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบห้า เทศกาลธรรมดานะครับ วันนี้นำเอาบทอ่านจากบทความเกี่ยวกับธรรมล้ำลึก โดยนักบุญอัมโบรสพระสังฆราชในหัวข้อบอกคำสอนว่าด้วยพิธีกรรมก่อนโปรดศีลล้างบาปนะครับ ท่านเขียนไว้บอกว่าแนะนำให้คำแนะนำไว้ว่าดังนี้ก็บอกว่า เราเคยให้คำสอนประจำวันว่าด้วยความประพฤติที่ถูกต้องเมื่อเราอ่านประวัติของบรรดายากาหรือหนังสือสุภาษิตการอ่านเหล่านี้มุ่งหมายที่จะสอนและอบรมท่านเพื่อจะได้ให้ท่านนั้นคุ้นเคยกับวิถีทางแห่งบรรพบุรุษของเรา เข้ามาเดินในหนทางของพวกเขา ในความนอบน้อมเชื่อฟังต่อกฎบทบัญญัติของพระเจ้า บัดนี้ถึงเวลาที่เราต้องพูดถึงธรรมล้ำลึกต่างๆซึ่งแสดงความหมายของศีลศักดิ์สิทธิ์ถ้าเราคิดว่าเป็นการเหมาะสมที่จะสอนสิ่งเหล่านี้แก่ผู้ที่ยังไม่ได้รับศีลล้างบาปเขาก็จะถือว่าเราเป็นคนทรยศ มากกว่าเป็นอาจารย์ความสว่างเกี่ยวกับธรรมล้ำลึกต่างๆก็เช่นเดียวกันจะเกิดขึ้นในผู้ที่ยังไม่มีประสบการณ์ใดๆมากกว่าในผู้ที่ได้รับคำสอนมาบ้างแล้ว จงเปิดหูของท่านจงชื่นชมในความหวานชื่นแห่งชีวิตนิรันดร์อันเนื่องมาจากศีลศักดิ์สิทธิ์ เราอธิบายข้อนี้แก่ท่านในเมื่อท่านเมื่อเราประกอบพิธีแห่งธรรมล้ำลึกเมื่อเรากล่าวว่าเอฟปาตาซึ่งแปลว่าจงเปิดเถิดทุกคน ที่จะเข้ามารับศีลล้างบาปจะต้องเข้าใจและถูกถามอะไรและต้องจำไว้ด้วยว่า จะต้องตอบอะไรพิธีกรรมนี้พระคริสต์เจ้าได้ทรงกระทำเมื่อพระองค์ทรงรักษาคนหนวกใบ้ในพระวรสารซึ่งเราประกาศแก่ท่านหลังจากนี้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งเผยออกรับท่านท่านเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้ชีวิตใหม่จงระลึกถึงว่าเขาได้ถามอะไรท่านและท่านได้ตอบอะไรท่านได้ละทิ้งมารและกิจการของมัน ละทิ้งโลกและความสนุกสนานไร้สาระของมัน วาจาของท่านมิได้ถูกบันทึกไว้บนอนุสาวรีย์ของผู้ตายแต่บันทึกไว้ในบัญชีรายชื่อของผู้มีชีวิตที่นั่นท่านได้เห็นสังฆานุกรพระสงฆ์จงอย่าวิเคราะห์ดูลักษณะภายนอกของท่านแต่จงดูพระสถานที่ท่านได้รับเพื่อกาภารกิจของท่านท่านพูดต่อหน้าบรรดาทูตสวรรค์ตามที่เขียนไว้ ริมฝีปากของพระสงฆ์ปกป้องความรู้มนุษย์แสวงหากฎจากบาปของท่านเหตุว่าท่านเป็นทูตสวรรค์ของพระเจ้าผู้ทรงสรรพฤทธิ์ไม่มีทางผิดหลงไม่มีทางปฏิเสธ ท่านเป็นทูตสวรรค์ ผู้แจ้งข่าวอาณาจักรของพระคริสต์เจ้าและชีวิตนิรันดรท่านต้องพิเคราะห์ดูพระสงฆ์ไม่ใช่จากลักษณะภายนอกแต่จากตำแหน่งหน้าที่ของท่านจงระลึกว่าพระสงฆ์ได้ยื่นอะไรให้ท่านจงชั่งน้ำหนักแห่งคุณค่าของท่าน และจงรับฐานะตำแหน่งของท่านท่านได้เข้าเผชิญหน้ากับศัตรูของท่านเพราะท่านมุ่งหมายจะละทิ้งมันโดยซึ่งหน้าเมื่อท่านหันไปทางทิศตะวันออกเห็นว่าผู้ที่ละทิ้ง มารย่อมหันเข้าหาพระคริสต์เจ้าและพิสเพ่งตรงไปยังพระองค์ ครับนักบุญอัมโบรสก็เขียนในหัวข้อนี้ก็บอกว่าคำสอนพิธีกรรมก่อนจะล้างบาป อันว่าศีลล้างบาปเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะเขาเขาจะไม่ได้โปรดให้กับเด็กๆที่เกิดมาและไปล้างบาปฉะนั้นจะว่าส่วนใหญ่สมัยโบราณนั้นก็จะเป็นคนโตๆแล้วให้เรียนรู้ให้เข้าใจ แล้วก็ให้มีความเชื่อศรัทธาจริงๆแล้วก็ถึงโปรดศีลล้างบาปนี่คือสิ่งสำคัญที่ที่เป็นที่มาของศีลล้างบาปที่เราทราบนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องการเรียนคำสอนเรียนรู้ถึงพระเป็นเจ้าเรียนรู้ถึงพระเยซูเจ้าพระผู้ไถ่เรียนรู้ถึงข้อความเชื่อต่างๆนั้นก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับแต่สิ่งสำคัญกว่าอื่นหมดเลยก็คือ ต้องมีความเชื่อ และความเชื่อนั้นก็แสดงออกมาด้วยการตอบรับเพราะฉะนั้นในศีลล้างบาปเนี่ยพิธีกรรมต่างๆเนี่ยจึงมีบทอ่านบทสวดแล้วก็มีการถามการยืนยันความเชื่อ ของตนว่ามีความเชื่ออย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็เชื่อด้วยจิตใจจริงๆด้วย ไม่ใช่เชื่อเพราะมีอย่างอื่นบังคับนั่นก็ถือว่าโมฆะนะใช้ไม่ได้แต่ว่าเชื่อ เลื่อมใสและศรัทธาจริงๆเขาจึงล้างบาปให้กับคนที่โตๆแล้วเมื่อสมัยก่อนแต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีพิธีล้างบาปพอเด็กเกิดมาในครอบครัวที่เป็นแคทอลิกเราก็นิยมที่จะพาไปล้างบาปเกิดมาแล้วก็พาไปล้างบาปแหละ เพื่อจะได้มีความเชื่อว่าพ้นจากบาปกำเนิดพูดง่ายๆนะจะพ้นจากความกำเนิดเป็นลูกของพระศีลล้างบาปทำให้เราเป็นสมาชิกพระศาสนจักรและเป็นบุตรของพระเป็นเจ้าก็จึงทำอย่างนั้นคนที่เป็นคริสตชนแล้วแต่สำหรับพี่น้องที่เป็นต่างความเชื่อและสนใจจะล้างบาปนั้นก็ต้องเรียนรู้และต้องเข้าใจและต้องมีความเชื่อด้วยตัวเองขณะที่ล้างบาปด้วยเป็นเด็กๆนั้นมีผู้ที่จะคอยดูแลให้เติบโตขึ้นเพราะนั้นจะพาเด็กๆไปล้างบาปเนี่ยต้องดูแลว่าครอบครัวนั้นจะดูแลและสอนอบรมให้ลูกหลานของตนนั้นโตขึ้นเป็นคริสตชนที่ดีไหมที่แท้จริงไหมอันนี้สำคัญนะครับ เพราะนั้นเราเคยได้ยินไหมสมัยโบราณก็บอกมีคริสตังยืนคริสตังนอนใช่ไหมคริสตังยืนก็คือโตแล้ว สมัยโบราณ โตแล้วรับรู้แล้วมีความเชื่อด้วยตัวเองแล้วนะสัญญาด้วยตัวเองแล้วมั่นใจด้วยตัวเอง ส่วนคริสตังนอนนั่นก็คือ ล้างบาปแต่เล็กๆจะเป็นทารก ก็มีคนอุ้มไปมีพ่อแม่ทูลหัวอะไรก็ว่าไป แล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับดังนั้นเองพี่น้องศีลล้างบาปจึงเป็นประตูแรกประตูบานแรกที่เปิด เปิดออกแล้วก็ให้เราก้าวเดินเข้าไปในพระศาสนจักรเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นผู้ที่พระบิดาเจ้าจะทรงรับเข้าในอาณาจักรสวรรค์และใน ประตูบานแรกนั่นเองก็จะไปสู่ศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ ศาสนจักรมีจะเป็นศีลอภัยบาปศีลกำลังศีลสนิทและศีลแต่งงานศีลเจิมคนป่วยหรือศีลบวชอะไรก็ตามก็จะตามมาทีหลัง ศีลต่างๆศีลศักดิ์สิทธิ์ที่เจ็ดประการนั้นได้เคยบอกเนี่ย พระเยซูเจ้าตั้งขึ้นและใครจะรับศีลเจ็ดประการนี้ได้เนี่ย ก็ต้อง ล้างบาปก่อนนะครับรับศีลล้างบาปก่อนแล้วถึงจะรับศีลต่างๆนี้ได้นะครับนี่คือเรื่องราวที่สาระที่นักบุญอัมโบรสก็ได้บอกกับเราในวันนี้ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ